ประกันสองบวกกับสามบวกต่างกันอย่างไร ประกันสองบวกกับสามบวกนะครับก็ เรื่องของความคุ้มครองคือซ่อมเขาซ่อมเราเหมือนกันนะครับ นะแต่สองบวกจะมีสูญหายและไฟไหม้สามบวกจะไม่มีนะครับ สามบวกก็จะ คุ้มครองนะครับซ่อมเขาซ่อมเราเหมือนกันนะครับ นะกรณีรถชนรถนะครับ ทุนประกันแสนหนึ่งเนี่ยนะครับเบี้ยอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ นะ ความคุ้มครอง รับผิด ต่อความเสียหายต่อชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอก ห้าแสน บาทต่อคน สิบล้านบาทต่อครั้งนะครับ นะความเสียหายต่อตัวรถยนต์ นะความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเนี่ยนะฮะหนึ่งล้านบาท นะครับ อุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับ ห้าหมื่น บาท นะครับ ค่ารักษาพยาบาลก็อีก ห้าหมื่น บาทสำหรับบุคคลในรถเนี่ยนะฮะ แล้วก็ประกันตัวผู้ขับขี่อีก สองแสน บาทนะครับ นะ ทุน หนึ่งแสน นะครับ หกพันสองร้อย บาทต่อปีเท่านั้นเองนะครับผ่อนจ่ายได้เลย สามเดือนหกเดือนได้เลยนะครับ ทุนแสนห้านะครับ หกพันเก้าร้อย นะครับ สองแสนก็ เจ็ดพันสองร้อย สองแสนห้านะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ประกันชั้นสามบวกมิตรแท้เพิ่มพูนครับ